โรงพยาบาลหน้าหมอค่าใช้จ่ายไม่เท่าไรแต่อีกสองคนคุณเยาวสอง พวกเรารักษาไว้เป็นมาสิบปีรักษาชีวจิตคนหนึ่ง คือรักษากับหมอสุพรรณ ต้องไปเอายาทุกเดือนค่ะเนี่ยค่ะบอกกับพี่น้องฉันเป็นนะฉันทำเผื่อไปเอายาที่สุพรรณทุกเดือนต้องเมารถไปค่ายาไม่เท่าไร
ครับ
ชื่อชื่อชื่อเล่นนะชื่อ
ค่ะสามมอหมอ
อ๋อจริยา
ก็ชื่อเล่น
ยี่สิบ
จริยา
จริยาจัน
กินเดือนละสามมอแต่ต้องไปเอาทุกเดือนพอหมอจะไม่ส่งยามาต้องให้ยาพี่น้องเอารถไปเอายานี่ก็จะทั้งม้นตั้งนอนตั้งตะแคงไม่ได้ต้องตั้งหาย นะคะอีกคนหนึ่งเพิ่งเสียแบบที่แล้วเขามีเบียร์ยีหนึ่งรักษาศิริราชหมดไปห้าล้าน ถึงถามนายสุภาพรตามว่าคุณเป็นมาจริงๆโดนหลักที่ไหน จะตายห้าวันก็ทำบุญร้อยหนึ่ง แล้วตัวอยู่โรงพยาบาลปีนึงเยี่ยมสองสองคน เออถ้าไปเอายาถ้าอยู่ที่สามเราเป็นขึ้นมาไปเอายาทุกบ้านก็ไปไปเราลงคนเดียวไปเพื่อนี่นะคะก็ดีใจที่ว่าเขาไม่ไม่มีสร้างก่อมาเล่นเราเชื่อใจได้ไหม ถึงเราที่สองเรื่องความเครียดพอตอนนี้ก็กำลังวิจัยเรื่องความเครียดกันอยู่คือร่วมกลุ่มยาความเครียดนะบอกเลยฮะไม่ได้ก็เริ่มหนึ่งเครียดก็เครียดถ้าเรื่องความเครียดจริงๆสองวิธีตัว ไปหาหมอโรงพยาบาลจิตเวชยาที่เบิกไม่ได้ถ้าจะหนักจริงๆแปดร้อยห้าสิบกินต่อวัน ถ้าเชื่อถ้าที่เชื่อเขาหมออ๋อสองร้อยห้าสิบเบิกไม่ได้ต้องกินทุกวันถึงอีกวันตัวเซฟันมีแรงคอยคือเราเป็นห่วงพี่น้องเรานะถ้าเป็นลงมาจริงๆโลกเกียรเราเป็นแน่เชื่อได้ที่ปีจะใช้ได้เพราะว่าเราถ้ามีใจเรื่องนี้ตอนนี้นะคะคือเราเป็นห่วงเรื่องพี่น้องเราเรื่องสุขภาพค่ะเป็นห่วงมากๆค่ะโรคจิตเป็นแน่ตัวใช้ได้ไปหาหมอหมอให้ยามาเลยให้เรียกว่ารักษาให้ทุกโรคเอาไว้ให้ยาอะไรก็รู้ที่เราต้องแล้วแต่ว่ามีผลข้างเคียงไม่ต้องเสียเบียร์
อืม
ถ้าแม่ลอยที่มันเสียเบียร์แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแค่นี้ค่ะ